โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการปรับเบาะนอนของแขกด้านหลังซ้ายนะครับ เบาะนอนจะสามารถปรับได้แค่เบาะหลังซ้ายเท่านั้น เพราะว่าถ้าปรับเบาะหลังขวาได้ด้วยเนี่ยมันจะติดคนขับนะครับ ซึ่งมันไม่ปลอดภัย ต่อมานะจะเป็นในส่วนของวิธีนะครับ กดมาที่แอปนะครับ แล้วเราเลือกคำว่า Seat นะครับ จะเป็นรูปเบาะนั่งนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นี่ Seat Comfort นะครับ ให้เลือกมาที่ ในส่วนของการ control เบาะ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ เลนแล้วก็มาเลือกที่ Set Comfort นะครับ กดไปนะครับ เบาะก็จะเริ่มทำงาน
โฆษณาไม่ขึ้นเยอะนะ
ครับเบาะเริ่มทำงานแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวิธียกเลิกนะครับ โอเค กดมาที่ในส่วนของอันที่สองนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการปรับเบาะกลับไปที่เดิมนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับในการใช้งานเบาะนอนจากจอด้านหน้านะครับ
ต่อไปเป็นการปรับเบาะนอนของผู้โดยสารด้านหลังซ้ายนะคะ เราจะมาปรับที่หน้าจออันเล็กๆที่อยู่ตรงประตูหลังซ้ายนะคะ ก็ให้กดเข้ามาคำว่า seat นะคะ กดคำว่า seat แล้วเราจะเห็นคำว่าอ่าที่มันเป็นตัวคล้ายๆเป็นเบาะเอนนอนตรงนี้เราก็กดเข้าไปค่ะ อ่า ตอนนี้ เบาะก็จะปรับให้เรา นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่ง เวลาเรากดปรับเบาะนอนนะคะ พยายามกดครั้งเดียวแล้วให้โปรแกรมเขารันไปให้สุดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปกด cancel นะคะ เพราะว่าป้องกันโปรแกรม error หรือมีปัญหานะคะ โอเคค่ะ เมื่อเบาะนอนปรับเรียบร้อยแล้ว เราต้องการจะปรับให้เบาะนอนกลับเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาดูที่หน้าจอเล็กๆเหมือนเดิมค่ะ ให้กดคำว่า reset ค่ะ ตอนนี้เบาะนอนเราก็จะกลับคืนเป็นเบาะนั่งตามปกตินะคะ อ่า หน้าจอขึ้น complete อย่างนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็คืนค่าเหมือนเดิมเรียบร้อยค่ะ ปัญหาที่พบบ่อยนะคะ เวลาเรากดเบาะนอนแล้วเบาะไม่เลื่อนให้เรานะคะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมารีเซ็ตข้างล่างค่ะ ให้เราเลื่อน เลื่อนขึ้นไป ให้เจอคำว่า factory setting นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลย อ่า ให้กดคำว่า yes ค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถปรับเบาะนอนได้แล้วนะคะ ก็คือโปรแกรมเขาก็จะรีเซ็ตให้เราตามปกติ แล้วก็ลองกดดูนะคะ ว่าสามารถกดนอนได้ไหม อ่า ถ้ากดนอนได้ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติค่ะ